ถ้าคุณเป็นเจ้าของสวนลำไย คุณจะทำอย่างไร เรื่องปลูกเรื่องผลิต ลุงว่าลุงไม่แพ้ใคร แต่เรื่องอื่นๆ ลุงไม่ถนัดจริงๆ เสียงจากลุงคนหนึ่ง คำพูดของคุณลุงชาวสวนลำไยที่กำลังขายลำไยให้กับผมในราคากิโลละสิบบาท ฟังไม่ผิดครับ สิบ บาทจริงๆ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อวานก่อน ผมเห็นรถกระบะเก่าๆ จอดขายลำไยอยู่ข้างถนน ใกล้ๆกับตลาดในหมู่บ้าน สิ่งที่เห็นทำเอาผมรู้สึกประหลาดใจ เพราะป้ายเขียนว่าลำไย สิบ บาท ผมเข้าไปอุดหนุนคุณลุง และชวนคุยด้วยความสงสัย รถกระบะที่ลุงขับมา น่าจะกินน้ำมันกิโลละสามบาทเห็นจะได้ แต่ลุงขนเอาลำไยมาขายในราคา สิบ บาท มันคุ้มจริงเหรอครับลุง คำตอบของคุณลุงยิ่งทำให้ผมตกใจเข้าไปใหญ่ ราคาหน้าสวนเขาให้ลุงแค่กิโลละบาทเอง ลุงเลยเอามาขายเองดีกว่า ด้วยความที่ผมเองก็ชอบเสนอนู่นเสนอนี่ให้คนอื่นอยู่เรื่อย หรือจะเรียกแบบบ้านๆว่าชอบเสือกเรื่องชาวบ้านก็ได้ ผมก็เลยบอกคุณลุงไปว่า ทำไมลุงไม่ลองแปรรูป หรือทำอย่างอื่นดูบ้างล่ะลุง น่าจะขายได้แพงขึ้นนะ และประโยคที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อต้นคลิป ก็คือคำตอบจากคุณลุงครับ เรื่องปลูกเรื่องผลิต ลุงว่าลุงไม่แพ้ใคร แต่เรื่องอื่นๆ ลุงไม่ถนัดจริงๆ หรือนี่เป็นลักษณะโดยทั่วไปของเกษตรกรไทยส่วนใหญ่ ที่ผลิตเก่งกันทุกคน ปลูกอะไรก็งาม แต่พอจะขายทีต้องฝากความหวังไว้กับคนอื่นๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน คงไม่ต้องเดากันแล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องอะไร แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลำไยอย่างแน่นอน คุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหมครับ ว่าผลไม้ส่งออกเบอร์ต้นๆของไทย วันนี้เกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้ราคาตกต่ำได้ขนาดนี้ คลิปนี้ผมจะขอเล่าที่มาของปัญหานี้ที่ผมได้ไปค้นคว้ามา แต่ว่าคงต้องขอนำเสนอแค่เพียงคร่าวๆ เพราะหลักใหญ่ใจความที่ผมคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไยได้มากกว่า คือเรามาช่วยกันระดมสมอง เพื่อหาไอเดียในการผ่านพ้นวิกฤตให้กับเกษตรกรกันเถอะ ผมจะลองนำเสนอสิ่งที่ผมพอนึกออกมาก่อน หลังจากนั้นอยากจะรบกวนคุณผู้ชมทุกท่าน หากว่ามีไอเดียอะไรที่ดีกว่านี้ หรือนอกเหนือจากนี้ อยากให้ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังสักนิดสักหน่อย อย่างน้อยหากเกษตรกรชาวสวนลำไยผ่านมาเจอ อาจจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างพอสมควร ถ้าคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว สวมหมวกกันแดด แล้วออกไปลุยกันเลย บทที่หนึ่ง แกะรอยสาเหตุ ทำไมสวรรค์ของชาวสวนลำไยถึงกลายเป็นความลำบากบนดิน วิกฤตราคาลำไยที่เกิดขึ้น มีต้นตอจากหลายปัจจัยที่ประจวบเหมาะกันพอดี โดยสรุปสาเหตุหลักได้สามประการดังนี้ หนึ่ง สภาพอากาศ จากพรเป็นคำสาป หัวใจของปัญหาเริ่มต้นจากสภาพอากาศ ปลายปี สองห้าหกเจ็ด ถึงต้นปี สองห้าหกแปด ทั่วภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นยาวนานกว่าปกติ กระตุ้นให้ต้นลำไยออกดอกพร้อมกันทุกพื้นที่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผลที่ตามมาคือผลผลิตล้นตลาด หรือ Oversupply อย่างมหาศาล สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก คาดการผลผลิตปี สองห้าหกแปด สูงถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านตัน ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ เมื่อปริมาณผลผลิตมีมากกว่าความต้องการของตลาดมหาศาล ราคาจึงดิ่งลงอย่างรุนแรงตามหลักเศรษฐศาสตร์ สอง กลไกตลาด อำนาจต่อรองที่หายไป เมื่อลำไยสุกพร้อมกัน เกษตรกรต่างร้อนใจที่จะขาย เพราะผลผลิตเน่าเสียง่าย สถานการณ์นี้ทำให้พ่อค้าคนกลาง หรือล้ง ผู้รวบรวมเพื่อส่งออก กลายเป็นผู้กุมอำนาจต่อรองทั้งหมด ล้งสามารถกดราคาได้ตามพอใจ เพราะมีลำไยจากชาวสวนจำนวนมากรอขาย ขณะที่กำลังการรับซื้อของตนเองมีกำจัด เกษตรกรจึงไม่มีทางเลือก นอกจากยอมรับราคาที่ถูกเสนอ หรือเสี่ยงให้ผลผลิตเน่าเสียคาต้นไป สาม คู่แข่งทางการตลาด ตลาดส่งออกที่หายไป เวียดนามซึ่งเคยเป็นตลาดรองในการรับซื้อลำไยเกรดรองจากไทย ก็เผชิญกับสภาพอากาศเอื้ออำนวยเช่นกัน ทำให้ผลผลิตลำไยในเวียดนามมีปริมาณมาก จนเพียงพอต่อความต้องการในประเทศ ผลคือเวียดนามไม่จำเป็นต้องนำเข้าลำไยจากไทยเหมือนเคย ทำให้ตลาดส่งออกสำหรับลำไยเกรดรองหายไป ผลผลิตส่วนนี้จึงตกค้าง และย้อนกลับมากดดันราคาลำไยโดยรวมในประเทศให้ตกต่ำลงไปอีกด้วย พอเราเข้าใจถึงที่มาที่ไปของปัญหาทั้งหมดนี้แล้ว คำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อ จะยอมแพ้ ปล่อยให้โชคชะตาเล่นตลก หรือจะลุกขึ้นมาหาทางสู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง บทที่สอง เมื่อหลังชนฝา ชาวสวนลำไยจะสู้กลับได้อย่างไร ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ทางรอดของชาวสวนลำไยคือการปรับเปลี่ยนบทบาท จากผู้ผลิตวัตถุดิบที่รอคนกลางมาตั้งราคา ไปสู่เป็นผู้ประกอบการที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และกำหนดราคาได้ด้วยตนเอง แนวทางที่หนึ่ง การแปรรูปเพื่อยืดอายุและเพิ่มมูลค่า การแปรรูปคืออาวุธสำคัญในการแก้ปัญหาลำไยสดที่เน่าเสียง่าย ช่วยยืดอายุผลผลิตจากหลักวันให้เป็นหลักปี และเพิ่มมูลค่าได้อย่างมหาศาล ลำไยแห้งทั้งหมด สีดำ ทำง่าย เหมาะสำหรับทำน้ำลำไย หรือเป็นส่วนผสมยาจีน ลำไยอบแห้งเนื้อสีทอง เป็นสินค้าระดับพรีเมียมที่ตลาดต้องการสูง สามารถเพิ่มมูลค่าจากลำไยสดกิโลกรัมละไม่กี่บาท เป็นหลายร้อยบาทได้ ผลิตภัณฑ์พร้อมทาน สร้างแบรนด์ของสวนคุณเองได้ง่ายๆ น้ำลำไยสด หรือลำไยลอยแก้ว ทำง่าย ต้นทุนต่ำ สามารถสร้างแบรนด์ของตัวเอง ติดขวดขายในหมู่บ้านหรือหน้าสวนได้ทันที ลำไยแช่แข็ง นำเนื้อลำไยที่ยังคุณภาพดีมาแกะและแช่แข็ง เป็นที่ต้องการของกลุ่มร้านอาหาร เบเกอรี่ และคาเฟ่เพื่อนำไปทำขนมหรือเครื่องดื่ม แนวทางที่ สอง พลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปลี่ยนสวนของคุณให้เป็นจุดหมายปลายทาง เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเดินทางมาหาแทนที่เราจะวิ่งไปหาพวกเขา จัดบุฟเฟ่ต์ลำไยในสวน เป็นโมเดลที่ได้ผลดีและกำลังเป็นที่นิยม วิธีการเก็บค่าเข้าสวนในราคาไม่แพง แล้วให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินกับการเด็ดลำไยสด ทานจากต้นได้ไม่อั้น จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเล็กๆก็ได้ อาจจะจัดกิจกรรมวันหนึ่งในสวนลำไย ชวนครอบครัวในเมืองมาทำกิจกรรมง่ายๆ เช่น สอนวิธีคัดเลือกลำไย สอนทำลำไยลอยแก้วแบบง่ายๆ หรือสอนคว้านเม็ดลำไยแข่งกัน กิจกรรมเหล่านี้สร้างความสนุกสนาน และความผูกพันระหว่างลูกค้ากับสวนเราได้เป็นอย่างดีครับ การเปิดสวนแบบนี้มันคือการเปลี่ยนสินค้าเกษตรที่จับต้องได้อย่างเดียว ให้กลายเป็นสินค้าบริการที่สร้างประสบการณ์ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่ามาก ข้อดี สร้างรายได้ทันที ได้รับเงินสดโดยไม่ต้องรอพ่อค้า ลดต้นทุนการเก็บเกี่ยว ลูกค้าเป็นผู้เก็บผลผลิตเอง มอบประสบการณ์ สร้างความประทับใจ และเกิดการโปรโมทแบบปากต่อปากผ่านโซเชียลมีเดีย ต่อยอดการขาย สามารถตั้งจุดขายสินค้าแปรรูป ให้ลูกค้าซื้อเป็นของฝากก่อนกลับได้ การปรับตัวเหล่านี้คือการเปลี่ยนจากการขายสินค้าเกษตร ไปสู่การขายผลิตภัณฑ์ และประสบการณ์ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่า และสร้างความยั่งยืนได้ในระยะยาว สุดท้ายนี้อยากให้เราลองนึกภาพตามกันนะครับ ทุกลูกของลำไยที่เราเห็น มันไม่ใช่แค่ผลไม้ มันคือหยาดเหงื่อ คือความหวัง คือการรอคอยตลอดหนึ่งปีเต็มของครอบครัวเกษตรกรครอบครัวหนึ่ง ในวันที่ผลผลิตแห่งความเหนื่อยยากของพวกเขา ถูกตีราคาจนแทบจะไร้ค่า มันง่ายมากที่จะยอมแพ้และจมอยู่กับความสิ้นหวัง แต่พี่น้องชาวสวนของเราหลายคนไม่ได้ทำเช่นนั้นครับ พวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยนหยดน้ำตาให้เป็นพลัง ลุกขึ้นมาสู้ด้วยสองมือและหัวใจที่ไม่ยอมจำนน พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ชาวสวนอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นนักสร้างสรรค์ที่แปรรูปผลผลิตของตัวเอง เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่บอกเล่าเรื่องราวสินค้าของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่เราได้ลิ้มรสความหวานฉ่ำของลำไย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของผลสด น้ำลำไย หรือลำไยอบแห้งเนื้อสีทอง ขอให้รู้ไว้เถิดว่า สิ่งที่เรากำลังกินเข้าไปนั้น มันไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันคือรสชาติของการไม่ยอมแพ้ มันคือคุณค่าของหยาดเหงื่อที่ถูกแปลเปลี่ยนด้วยภูมิปัญญา และคือจิตวิญญาณของคนสู้ชีวิตที่ปฏิเสธที่จะให้ใครมากำหนดชะตาของตัวเอง ดังนั้นการอุดหนุนสินค้าของพวกเขาในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การซื้อขาย แต่มันคือการส่งต่อกำลังใจ คือการบอกพวกเขาว่าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ และนี่คือทั้งหมดที่ผมพอนึกออก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีไอเดียที่นอกเหนือจากนี้ อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ